โอ้ย ดอกหนาดีจ้ะ ออกห่างๆ จ้ะ เห็ดบ่มีกะจีเด้อจ้ะนี่ จักออกแบบใด เก็บแล้วคือแล้วจ้ะ บ่มีกะจีน้อยจ้ะ ออกห่างๆ
เด้อ ขาใหญ่ดีเนาะ
จ้ะ เห็ดหนาว ดอกใหญ่ดอกงามจ้ะ ดอกหนา
นั่นดอกหนึ่ง
ป๊าด พี่น้อง สาวนางมาพ้อขอนหนึ่งจ้ะ ป๊าด ดอกงามๆ เลยจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าตามหาเห็ดขอน เห็ดลมจ้ะ หรือว่าเห็ดบดจ้ะ มาทางหมายป่าบ้านหนองเม็กจ้ะ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางสองคนคือเก่าจ้ะ ตอนนี้สาวนางก็มาพ้อเห็ดแล้วจ้ะ เห็ดกำลังเกิดจ้ะ แต่ว่าบ่หลายจ้ะ
ดอกพอดีเก็บเนาะ
พอดีแกงจ้ะ แกงก็ได้ ซุปก็ได้จ้ะ สาวนางก็ขึ้นมาแบบบ่ฮู้ว่าเห็ดออกหรือบ่ออกจ้ะ เห็นฟ้าลายก็เลยเดินทางเข้าป่า
ตรงมาเนาะ
เบิ่งจ้ะ ก็มาพ้อจ้ะ ดอกใหญ่ดอกน้อยจ้ะ แกงก็ได้ ซุปก็ได้จ้ะ รอบที่สามเด้อจ้ะนี่ เพราะว่าเพิ่นหนาว น้ำหมอกลง เพิ่นก็เลยเกิดใหม่จ้ะ ป๊าด ดึกพักมา
เมื่อยเด้อ
กำลังเมื่อยจ้ะ ดอกงามจ้ะ ดอกหนาจ้ะ เห็ดน้ำหมอก ป๊าด เอ้า สาวนางว่าสิบ่หมาน
โอ้ ทางหน้า
ทรงคือสิหมานคือเก่าอยู่จ้ะ
ทางหน้าดอก ดอกพอดีเก็บไปสุด มีข้างใต้ ได้เก็บส่ำนี้เนาะ
โอ้ย ดอกหนาจ้ะ แต่ว่ามีบ่งจออีก คาดว่าคือสิเกิดอีกรอบอยู่บ่จักนี่ มีบ่งจออยู่จ้ะ ป๊าด
ขาใหญ่เนาะ ป๊าด งามเนาะ
โอ้ย ดอกใหญ่ๆ จ้ะ
ขาใหญ่ครับ
เป็นตาแกงยำกรุบๆ คาดว่าคือสิออกแต่ขอนในฮ่มจ้ะ ขอนตากแดดเพิ่นแห้ง น่าจะบ่เกิดจ้ะ เพราะว่าส่วนมากสาวนางก็เก็บขอนที่มันออกตามฮ่มจ้ะ
โอ้ อยู่เทิงแห้งแต่หลาย
ป๊าด พี่น้อง สาวนางมาพ้อขอนหนึ่งจ้ะ ป๊าด ดอกงามๆ เลยจ้ะ โอ้ย ดอกหนา ดอกใหญ่จ้ะ พอดีแกงเลยจ้ะ
ครับ นี่ดอกหนึ่งนี่
ดอกงามๆจ้ะ เห็ดบดหรือว่าเห็ดลมจ้ะ ผู้ใดสนใจก็ทักไลน์ได้เด้อจ้ะ เบอร์โทรก็063จ้ะ 0686972จ้า เบอร์นี้แอดไลน์มาเลยจ้ะ ผู้ใดสนใจเห็ดขอนเห็ดลมจ้ะ ดอกสวยๆงามๆเลยจ้ะนี่ ครั้งที่สามจ้ะ รอบของปี เห็ดรุ่นนี้ก็สิเป็นเห็ดแกงจ้ะ ส่วนมากก็สิแกง แนวนี้ก็แล้วแต่ของผู้มักจ้ะ ผู้มักดอกน้อยดอกใหญ่จ้ะ แกงก็ได้ ซุปก็ได้จ้ะ ขอนเดียว ถอดเกิบเด้อจ้ะ สาวนางสิไต่จ้ะ เพราะว่าคันใส่รองเท้าแล้วย้านมันมื่นจ้ะ ดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะ ป๊าด กะจีดอกนี่คักแฮง นี่เด้อ เพราะว่าเห็ดหนาวคัก จีใหญ่ดอกใหญ่ดอกหนาจ้ะ
ห้อยคอติล่ะ ระวังเด้อ
ไต่ขอนเด้อจ้ะนี่ ถึงผักเนาะ
ครับ
ดอกใหญ่จ้ะ เก็บเห็ดงามๆนำสาวนางเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็อากาศครึมๆจ้ะ สงสัยสิเป็นครึ้มเห็ดจ้ะ ครึ้มเห็ด ครึ้มหนาวจ้ะ เพราะว่าฟ้าเพิ่นลายจ้ะ สาวนางเลยมาส่องเบิ่ง ก็คาดว่าคงสิบ่ผิดหวังจ้ะ ขอนนี่บ่หนาจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในแดดจ้ะ ถืกแดดหลายเพิ่นก็ออกบ่ค่อยดีจ้ะ เพราะว่ามันแห้ง ออกบ่ค่อยหลายจ้ะ
ห่างๆ เนาะ
แห้งจ้ะ
น้อยแฮง เก็บบ่ทันได้ ป๊าด คืองามคักงามแน่ ดอกงามๆ เลย เก็บ เก็บ เก็บ
โอ้ย โอ้ย ดอกหนาดีจ้ะ ออกห่างๆ จ้ะ เห็ดบ่มีกะจีเด้อจ้ะนี่ จักออกแบบใด เก็บแล้วคือแล้วจ้ะ บ่มีกะจีหน่อยจ้ะ ออกห่างๆ
เด้อ ขาใหญ่ดีเนาะ
จ้ะ เห็ดหนาว ดอกใหญ่ดอกงามจ้ะ ดอกหนา
นั่นดอกหนึ่ง ตะเหงามีบ่ อ๋อ มาพ้ออีกแล้วค้อนหนึ่งครับพี่น้อง
ดอกพอดีสุกจ้ะ สุกกินกับผักขมิก ป๊าด ดอกหนาดีขนาดจ้ะพี่น้อง
ยังอ่อนนี่เนาะ
จ้ะ จะออกบ่ค่อยหลายจ้ะ เพิ่นสิออกแต่คอนชุมเด้อจ้ะ
อู้ ในดอกหนึ่ง
เห็ดแห้ง เห็ดแห้งจ้ะ ป๊าด ดอกหนาดีขนาดจ้ะ เกือบบ่มาเบิ่งเด้นี่ เกือบถอดถิ่มเนาะ
ครับ
แม่น เก็บบ่ได้ ป๊าด กระจีนี่คือแม่น อู้ ป๊าด ป๊าด เห็ดปลูกเว้ย เป็นเหงา อู้ คือแน่นเด้อ
จะสะท้อนแสงแหน่จักหน่อย มันแดด
แห้งไปแล้วก็มี ถืกแดด ออกบ่ค่อยหลาย
มาพ้อเห็ดแห้งเนาะ
จ้า ก็ฮอดเวลาอวยกลับบ้านแล้วเนาะจ้า ก็สรุปยอดได้ยอดหมานจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางขึ้นเขาหาเก็บเห็ดขอนเห็ดลมจ้า มื้อนี้ก็ได้เป็นเห็ดแกงเห็ดซุปจ้า ดอกงามๆ จ้า ออกใหม่แต่ว่าบ่หลายจ้า ออกแต่ขอนซุ่มจ้า ขอนใดที่อยู่กลางแจ้งอยู่กลางพะลานเพิ่นก็บ่ออกจ้า ขอนแห้ง ออกแต่ในฮ่มจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกับช่องเลาะป่ากับสาวนางแหน่เด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังแรงใจจ้า ทุกการติดตาม ทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สาวนางก็ขออวยพรอวยชัยให้ทุกผู้ทุกคนจ้าที่เข้ามารับชม ก็ขอให้นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินล้านจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า